ตัดตีนคือกันเนี่ยนี่
ตัดหญ้า
ยายเก็บหญ้าให้นะ
เออ
เอามือเก็บแน่เว้ย
มือเก็บ
บ้า
เอามือตัวเก็บเนาะ บ่เอามือจะเอาอะไรเล่า เก็บ เฮ็ดเองบ่ได้ติ ต้องให้คนช่วยติ ฮะ
อ้าว มันก็เฮ็ดคนละอย่างตัวเนาะ มันสิแล้วไว
เฮ็ดอิหยังก็ต้องให้ช่วย เฮ็ดจั่งใดแบบนี้
มันบ่บดดอก มันบ่บด มันบ่แดดดอก ต้องตัดทีละน้อยมันจั่งสิเกลี้ยง ยาย
ฮะ
ตัดทีละน้อยจั่งสิเกลี้ยง
เออ เฮ็ดคนเดียวก็บ่ได้ ต้องให้คนมาช่วยจับช่วยเมี้ยน เอาไปทิ้งไหนตา
กองๆ ไว้ มันแห้งค่อยเอา
ทิ้งไว้ตรงนี้เนาะ ไว้เผาเนาะ มาเด้อ มาเก็บหญ้า โอ้ย ตัดวังไม่นานเด้นี่ ทำไมมันรกไวแท้ตา
ยังว่าอยู่
ฝนมาตกเด้เนาะ แต่ว่ามันแล้งเด้นี่ <laughs> ฝนมาตกตั้งนานแล้วมันเพิ่งขึ้น โอ้ รกแท้
สงสัยมันซุ่มอยู่มั้ง มันมีหญ้ามีเลย
โอ้ ไปถึงเงาเลยติ
โอ้ย เอาอย่างสะอาด
คือเอาสะอาดสะอาดแต่วันนี้ เออ คันได้เฮ็ดแล้วบ่ต้องห่วงคนนะ
ต้องห่วง
คันได้เฮ็ดแล้ว โอ้ อันเรียบเลยนะ หน้าบ้านมันยิ่งรก มองนี่มองไว้ให้ยายนั่ง
ใส่บาตร
นั่งใส่บาตรอยู่นี่ เฮ็ดแปนๆ เด้อ ถ้าเฮาบ่ตัดน่ะหมา <laughs> มันขี้ใส่นะตา โอ้ย หมามันอย่างดื้อเลยเด้อนี่ สาวมามันเห็นหญ้าปุ๊บ มันจ้องแต่จะมาเด้อ มาเยี่ยว มาถึงก็
<laughs> ตาลุกตั้งแต่ตี 3 พู้นแหล้ว
มา จึ้งจึ้งจึ้ง มาเห็นหญ้าปุ๊บอะ
มันยกขาเลยแหละ
ยกขาเลย โอ้ย ซึ่งมันดื้อเด้อหมาเด้อ <laughs> เพราะฉะนั้น ต้องเฮ็ดให้มันแปน มันจะได้บ่ต้องยกขา <laughs> มันจ้องแต่จะยกขาหมาก็ได้ เออ
คนคือบ่ยกขาคือหมา
เออ คนเวลาเยี่ยวเห็นยกขา <laughs> หมามาถึงเอาละ เดขา ยักยกขาข้างหนึ่งปึ้งเงิงขึ้น <laughs> โอ้ย นี่เขาว่าอาจอเนาะ อาจอเขาแปลว่าอะไร
อาจอเขาแปลว่าควาย
หมา
<laughs> นึกว่าจะ
จอ เออ อัน จะแก จะกุ จะแก เออ เขมรเขาว่าจะแก
จะกูดเหรอ
จะกูดเขาว่าบ้าเหรอวะ เออ <laughs> จะกูดเขาก็ว่าบ้าตัวตา
เออ จะแกจะกูดเจ้
ละไอ้เขมรเขาว่าจะแก ส่วยเขาว่าจอ ไทยภาษาเฮาเขาว่า น้องหมาเนาะ <laughs> น้องหมานะ โอ้ เก็บ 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 จะได้แปน
เก็บให้
หมาจะได้มาง้างขาใส่เนาะ
อย่ามัวคุยหลาย เก็บ
คุยตัวเนาะ เอาไว้นี่ มาเด้อ มาเฮ็ดความสะอาดหน้าบ้าน
ยายเป็นหยังบ่เอาคาดมา
ไหน ยายลองตัดดูตาเบิ่ง ยายยังมีแรงตัดบ่
ตัดหมูแบบนั้นบ่เข้าหรอก
สิ <laughs> โอ้ อย่างนี้นะ โอ้
ไปปลายมัน
โอ้ เอาถึงเหง้าเลยติ โอ้ คนบ่เคยจับกรรไกรเนาะ จับกรรไกรตัดผมเนาะ ตัดผม ตัดผมเข้าบ่ตา ฮะ ตัดผมเข้าบ่นี่
เอาลองดู
โอ้ย เอาตา เอา ยายเฮ็ดบ่เป็นดอก เดี๋ยว โอ้ เฮ็ดเป็นอยู่ เห็นแต่ว่าก็ได้นะ อุ้ย มื้อแลงเด้อยายจะปวดแขนนี่ตา
โอ้
เดี๋ยวยายไปทำกับข้าวก่อนเด้อ โอ้ นี่ไปทำกับข้าวก่อนเด้อ ตัดลงไป เอาเร็วๆ นะจ๊ะ ตัดเร็วๆ นะจ๊ะ ตัดเร็วๆ จ้า
ตัดบ่ขาดเว้ยยาย
เออ ตัดเร็วๆ นะจ๊ะ เดี๋ยวยายไปทำกับข้าวก่อนนะจ๊ะ